โอ้โหดูจากเวลาเนี่ย น่าจะต้องรอเขาโดดลงมาก่อนนะครับไม่งั้นจะเก็บของไม่ได้นะฮะสเต็ปเพื่อนร่วมทีมเนี่ย น่าจะเป็น หนูท่อมือใหม่นะครับอาจจะยังดักไม่เซียนเท่าไหร่นะหนูท่อรุ่นพี่เนี่ยจะพาหนูท่อรุ่นน้องดักในเกมนี้นะครับนี่คืออัคหรือว่า AUG skin กองโจรนะครับซึ่งมีสีดำด้านนะใส่ skin แล้วเหมือนไม่ใส่กันเลยทีเดียวนะครับ ดูยังไงก็เหมือนไม่ใส่ skin นะฮะบอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับเข้ามาดูในตลาดเนี่ยแทบไม่มีกันเลยทีเดียวนะครับส่วนคนไหนที่มีในคลังตอนนี้นะครับแนะนำให้เอาลงตลาดด่วนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะตั้งราคา max สุดเนี่ยก็ออกอย่างไวเลยเนื่องจากกำลังขาดตลาดนะตอนนี้นะครับและในวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้อย่าลืมมา login เพื่อมารับกุญแจผีฟรีและก็มีอีเวนต์มาใหม่ด้วยนั่นก็คืออีเวนต์ Dragon และก็แมว ดี ซี สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Red Potion รับเติมเกม ในโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout เนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยและร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับสามารถเติมได้ทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเกมจำหน่ายด้วยนะเพียงแค่แอดไลน์ Red Potion หรือทักไปที่เพจ Red Potion รับเติมเกมได้เลย ส่วนในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดักศัตรูด้วยอาร์คหรือว่า AUG skin ใหม่หรือว่า skin กองโจรนั่นเองนะครับ ตอนนี้เวลาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วน่าจะมีคนออกตรงทางออกด้านหน้านี้นะครับ ไม่มีเสียงกระโดดลงนะครับแสดงว่าเขาจะออกแล้ว โอ้โห โดนเข้าหน้าเต็มๆเลยอะไรจะฟุกขนาดนั้นวะโอ้โหดูดิเขาเกือบตุยนะครับแหมพลาดนิดเดียวเอง เกมตกมาขอเปลี่ยนที่ดักหน่อยละกันนะครับ skin สีดำแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเนียนนะฮะนี่ครับกำลังจะมีคนมานะ โอ้โหดูจากเวลาเนี่ย น่าจะต้องรอเขาโดดลงมาก่อนนะครับไม่งั้นจะเก็บของไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวรอเขาลงมาก่อนนะครับเราถึงจะเก็บของได้นะอ้าวติดติดติด มีคนติดนะครับ เอาไปฝั่งโน้นเหรอ ไหนอ่ะเอ้า แฮ่ โดนหัวอีกแล้ว เกมนี้พลาดอีกแล้วนะครับทุกคน หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยถ้าตุยแบบนี้ไม่เสียดายเซตหรอก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาผมลงทีวีแปดหมื่นเนี่ยผมจะจัดเซตลงแค่แปดหมื่นนะครับในเกมนี้ผมไม่เอาหมวกลงไปนะครับเนื่องจากเอาหมวกลงไปเนี่ยก็ตุยเหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็เซตให้ครบแปดหมื่นและก็ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เวลาเล่นเนี่ยผมก็จะเล่นทีวีแปดหมื่นนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ของฟูลหรือว่าได้ของเยอะนั่นเองนะฮะ แล้วถ้าเราลงแบบไม่มีหมวกนะครับก็จะถามอีกทีนึงนะว่าคุณต้องการใส่หมวกหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ใส่ดีกว่านะก็อย่าลืมเช็คเลือดอะไรให้พร้อมด้วยนะครับก่อนกดเริ่มเกมนะ เกมนี้สุ่มตี้ได้มาสองคนนะครับดูจากเซตที่เพื่อนใส่มาเนี่ยน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะหรือว่าหนูท่อเหมือนกันนะ ถ้าจะดูจากสเต็ปเพื่อนร่วมทีมเนี่ย น่าจะเป็น หนูท่อมือใหม่นะครับอาจจะยังดักไม่เซียนเท่าไหร่นะ ตอนนี้คือศัตรูเนี่ยอยู่ชิดเลยนะครับเขาอยู่ตรงบันไดแล้วก็ชั้นสองนะครับวิ่งไปวิ่งมา ถ้าขยับเนี่ยเขาได้ยินเสียงนะครับทุกคน เออถ้าเพื่อนมาชิดแบบนี้เนี่ย ผมต้องเปลี่ยนจุดเล่นนะครับหรือว่าจุดอยู่นะไม่งั้นอาจจะโดนระเบิดตุยคู่นะครับแล้วใครที่อยากดักนะครับแนะนำให้ดักคนละมุมนะครับหรือว่าดักคนละจุดนะจะได้ช่วยกันยิงช่วยกันเล่นนะครับถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะดักไม่ได้นะครับ ส่วนคนไหนที่อยากหันไปมองศัตรูแล้วศัตรูไม่ได้ยินเสียงนะครับให้นอนนะครับนอนแล้วก็หมุนไปหมุนมาเนี่ยศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงนะครับก็คือจะเงียบสนิทไปเลยนะครับแต่ถ้านั่งแล้วหันไปหันมาศัตรูจะได้ยินเสียงนะ ตัวอย่างเช่นหนูท่อรุ่นน้องหรือว่าเบอร์สองที่อยู่กับผมนะฮะ นี่ครับเขาหันไปมองศัตรูแบบนี้เนี่ยคือศัตรูได้ยินนะครับถ้าเจอคนเล่นเก่งนี่เขาเข้าชาร์จเลยนะเราตุยได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ ตอนนี้หนูท่อรุ่นน้องเนี่ยเปิดจุดไปแล้วนะครับรุ่นพี่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจุดนะฮะทุกคน เดี๋ยวหนูท่อรุ่นพี่เนี่ยจะพาหนูท่อรุ่นน้องดักในเกมนี้นะครับว่าจะดักยังไงถึงจะรอดนะตอนนี้เปิดจุดไปแล้วนะครับก็ต้องย้ายจุดนะ แล้วเวลาย้ายจุดเนี่ยห้ามเดินไปตอนเงียบๆเด็ดขาดนะครับเราต้องรอจังหวะที่มีเสียงดังเราค่อยเดินหรือว่าค่อยวิ่งออกจุดหรือว่าย้ายจุดนั่นเองนะครับ รอจังหวะนะ นี่ครับมีเสียงปืนดังแล้ววิ่งย้ายจุดนะครับ เออเหมือนรุ่นน้องเราจะตามมาด้วยนะฮะโอเคตอนนี้เราย้ายจุดมาดักตรงนี้แล้วนะฮะ ถ้ายังอยู่ตรงนั้นอีกเนี่ยอาจจะโดนระเบิดก็เป็นได้นะครับ ตอนนี้ย้ายจุดมาแล้วแต่ว่าหนูท่อรุ่นน้องเนี่ยยังหมุนไปหมุนมาอยู่แบบนี้เขาได้ยินนะครับถึงแม้ว่าจะกดลบเสียงเท้าเขาก็ยังได้ยินเหมือนเดิม ถ้าขยับตลอดแบบนี้เขาได้ยินนะเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขากำลังท้าทายหนูท่ออยู่นะฮะ ก็คือเขาได้ยินเสียงนั่นเองนะครับ ผมก็เลยพิมพ์บอกว่านิ่งไว้นะฮะ เดี๋ยวศัตรูได้ยินนะครับ แต่เหมือนกับว่าข้างบนเราเนี่ยมีสองตี้เนี่ยดักหรือว่าไฟกันอยู่นะเขาอาจจะยังไม่สนใจเราที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้เขาบวกกันเสร็จแล้วก็ให้เขาเก็บของเสร็จนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มีคนโดนระเบิดว่ะ ทำไมใกล้จังวะ โอ้โหเราโดนสะกิดไปด้วยเลยครับ ในระหว่างที่เรารอเขาอยู่เนี่ยก็ฟังเสียงเขาบวกกันไปก่อนนะครับณตอนนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าผมยังไม่กินน้ำเลยก็ยังไม่กินอาหารนะครับ ยาก็ยังไม่ได้เติมเนื่องจากมีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้แบบนี้ต้องรอจังหวะที่มีเสียงปืนค่อยเติมเลือดเติมยานะครับ นี่ครับถ้ามีจังหวะแบบนี้เราก็ค่อยกดเติมยานะครับ เมื่อกี้อาจจะกดไม่ทันเดี๋ยวรอจังหวะอีกทีนึงนะครับ อันนี้รอเติมน้ำนะครับ นี่ครับ มีเสียงบอทแล้วก็เติมเลยนะฮะเพื่อกลบเสียงกินน้ำเรานั่นเองนะครับ ส่วนอาหารก็ต้องรอเช่นกันนะครับ ตอนนี้เติมอาหารแล้วก็น้ำไปแล้วเหลือยาที่ยังไม่ได้เติมนะครับ โอเคมีเสียงแล้วก็เติมยาได้เลยนะครับให้เลือดเต็มนะ โอเคเติมทุกอย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับ ตอนนี้มีคนสับสวิตช์โกดังนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องย้ายจุดเพื่อไปดักตรงโกดังนะครับ โอเคก่อนอื่นก็ทานยาแก้ปวดก่อนนะครับ จากนั้นเวลาออกเนี่ยก็ต้องระวังซ้ายด้วยนะครับเผื่อมีคนซุ่มอยู่ทางซ้ายนะ โอเคถ้าโล่งแล้วก็วิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเขาออกไปก่อนนะ เหมือนจะยังอยู่บนหัวเรานะครับ อาจจะเป็นคนละตี้นะครับทุกคน มีตี้ไปสับสวิตช์ ส่วนตี้สับสวิตช์น่าจะออกมาแล้วนะครับเหลืออีกตี้หนึ่งที่ยังอยู่บนหัวเราอยู่นะครับที่ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะวิ่งไปออกหรือเปล่านะฮะ เหมือนกับว่าเขาได้ยินเสียงเราด้วยนะครับ ตี้นั้นไม่กล้าออกนะครับทุกคน นะครับยังอยู่บนหัวเราอยู่เลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนว่าไปดักตรงโกดังนะครับผมจะปาสตันไปที่หน้าโกดังแล้วก็วิ่งกลับไปที่ทางออกหลักนะครับ เพื่อไปดักเขาตรงนั้นนะ นี่ครับทำเป็นว่าเราซุ่มอยู่ข้างล่างนะฮะ เขาก็จะไม่กล้าออกนะครับถ้ามีคนอยู่ข้างล่างนะเขาก็จะวิ่งย้อนกลับไปที่ทางออกหลักอีกทีนึงนะครับโอเคเราไปรอเขาที่ทางออกหลักเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดซุ่มแล้วนะฮะ ก็ภาวนาให้เขามาออกตรงนี้นะครับทุกคน เหมือนจะมานะครับมันเขาจะวิ่งย้อนมาออกตรงนี้เหมือนเดิมนะ โอเคจากนั้นเราก็รอได้เลยนะครับ นี่ครับมาแล้วนะ จะมาฝั่งโน้นด้วยนะครับทุกคน เออคนหนึ่งน่าจะวิ่งมาฝั่งโน้นนะ
Understood.
มีเวฟขึ้นทางซ้ายนะครับ เหมือนกับว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยจะมาทางขวาหรือเปล่า ฟังจากเสียงแล้วก็เวฟเนี่ยเขาวิ่งมาสองทางนะครับน่าจะเหลือสองคนนะตี้นี้ อีกคนนึงนะครับต้องใช้ระเบิดนะเพราะว่าเราไม่มีหมวกนะครับทุกคน เราต้องเล่นระเบิดนะครับเขาน่าจะอยู่ตรงจุดออกเลยนะครับ เอาเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ โอเคงั้นเราเก็บของเลยนะครับเหลืออีกสามสิบวินะครับทุกคน ย้ายเป้ย้ายกระเป๋าเลยแล้วกันนะครับ เอ่อถ้าผมเอาอักแรกเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยี่ห้ายี่สี่วิ โอเคเราออกทันนะฮะ แต่มันก็ว่าเพื่อนเราจะออกไม่ทันนะครับเขายืนอยู่ไม่ตรงจุดนะฮะทุกคน ผมว่าเกมนี้มีคนหลงทางแน่ๆนะฮะ ทุกคนดูดิเกมนี้เราได้ วี เอส เอส แต่งเต็มนะครับ บอกเลยว่าอย่างเฟี้ยว โอ้โหได้ สี่แสนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกระสุนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้กระสุน เอช พี หรือว่าล่าสัตว์นะครับ แบบนี้ต้องเล็งขาอย่างเดียวนะถ้าเล็งขาเนี่ยเขาจะน็อกไวมากๆนะฮะ นะครับเกมนี้เราก็ได้มา สี่แสนห้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอดูเพื่อนร่วมทีมก่อนนะครับว่าได้เท่าไหร่นะอ้าวหลงทางจริงด้วยนะครับ อ่าหนูท่อรุ่นน้องหลงทางนะฮะ เมื่อกี้เขาออกทันนะครับแต่ว่ารีบเก็บของไปหน่อยยังไม่ได้เช็คอินจุดออกนะครับ โอเคเราไปดูของในเป้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้โอ้โหของเขาเนี่ยเต็มเป้กันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับส่วนของที่ผมปล้นมาเนี่ยหรือว่า loot มาเนี่ยผมก็จะเอาลงตลาดทั้งหมดเลยนะครับเวลาเล่นผมก็จะจัดเซตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ